ที่จังหวัดสุรินทร์พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายาองคมนตรี ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณเรือนจำอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงยุติธรรมร่วมกันสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบูรณาการการทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้ต้องขังในด้านการบริการการแพทย์และสาธารณสุขรวมถึงการดูแลผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิตและการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรม เรือนจำอำเภอรัตนบุรีได้รับพระราชทานครุภัณฑ์ทางการแพทย์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 15 รายการเพื่อใช้ในการตรวจรักษาพยาบาลด้านทันตกรรมให้กับผู้ต้องขังทั้งบริการถอนฟันขูดหินปูนและอุดฟันนอกจากนี้ยังมีหุ่นสาธิต CPR ไว้ใช้ทำการฝึกช่วยฟื้นคืนชีพให้กับอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.อีกด้วยสำหรับปีงบประมาณ 2566 มีผู้ต้องขังได้รับการขึ้นทะเบียนสิทธิการรักษาพยาบาลกับโรงพยาบาลรัตนบุรีซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายไปแล้วกว่าร้อยละ 99.91 โดยจะมีบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปตรวจสุขภาพผู้ต้องขังภายในเรือนจำทุกสัปดาห์แรกของเดือนอีกทั้งเรือนจำยังสามารถรับบริการขอคำปรึกษาจากแพทย์ด้านสุขภาพของผู้ต้องขังผ่านแอปพลิเคชัน LINE ได้ตลอด 24 ชั่วโมงและมีการตรวจรักษาผู้ต้องขังผ่านระบบ telemedicine ด้วยปัจจุบันเรือนจำอำเภอรัตนบุรีมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม 1,291 คน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยในสุขภาพอนามัยของประชาชนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ไปจัดซื้อเครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อพระราชทานแก่ทัณฑสถานทั่วประเทศนำไปให้บริการด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขังตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2562 เป็นต้นมาผ่านการดำเนินงานภายใต้มูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ระยะแรกเริ่มดำเนินงานในเรือนจำ 25 แห่งส่วนระยะที่ 2 ได้ช่วยเหลือเรือนจำอำเภอซึ่งเป็นเรือนจำขนาดเล็กอยู่ห่างไกลและติดชายแดนจำนวน 19 แห่งซึ่งผลของการดำเนินงานตามแนวทางของโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีในด้านสุขภาพของผู้ต้องขังในเรือนจำทั่วประเทศเป็นอย่างมาก